พร้อมเนาะ อันดับแรกต้องจ๋ำท่าหื้อได้ก่อน บิดบัวบาน สองครั้งนะ สองครั้ง พรหมสี่หน้า อย่าคุยกันครับ พญาครุฑบิน ผาลาแปลง เดินสี่ก้าวนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพรหมสี่หน้า พญาครุฑบิน ผาลาแปลงซ้าย เดินหกก้าวเนาะ พอครบปุ๊บจะเป็นตากไหม ตากไหมหนึ่ง ตากไหมสอง ลากไหมลง มือขวาจีบคว่ำ มือซ้ายหงายฝ่ามือ ขึ้นมาเป็นสะบัดจีบบน ซ้ายจีบคว่ำ ขวาหงาย ผาลาเพียงไหล่ หมุนวน หมุนนะครับ ผาลาเพียงไหล่ หมุน ปุ๊บ ตอนนี้เท้าซ้ายจะอยู่ข้างหน้าทันทีเลยนะครับ สอดสร้อยมาลา หนึ่ง เทน้ำหนัก เอียงหัวซ้าย เอียงหัวขวา เอียงหัวซ้าย เอียงหัวขวา บัวชูฝัก นางระเวง ค่อยๆ เดิน ยอดตอง ต้องลม บังสุริยา อันนี้บังสุริยานะคะ ถ้าอย่างนี้จะเป็นพญาครุฑบิน บังสุริยาจะอยู่ข้างหน้าเนาะ ซักผ้าลงข้างล่างขึ้น แล้วก็หงายฝ่ามือขึ้น บิดผ้า ซักผ้า บิดผ้า ก็สอดสร้อยแปง สอดสร้อยแปงนะ สอดสร้อยแปง พอสอดสร้อยแปงปุ๊บ ก็จะเป็นบิดบัวบานอีก พร้อมนะ พวงดอกไม้ เบ่งบานหลากสี ดอกสารภี จุ่มปี๋กาบซ้อน กุหลาบราตรี มาลีหอมอ้อน ดอกมะลิซ้อน ดอกพู่ระหง เอื้องผึ้งเอื้องแซะ บานอยู่ในดง ดอกบัวระวง ก๋าหลงจ๊างน้าว น้อยน้อยน้อย จ๊างแดงต๋าเหิน เอื้องเงินดอกเป้า ตะเคียนดู่แงะ เอื้องแซะเอื้องสา ผึ้งผู้มิ้น บินสอดไปมา สอดสร้อยมาลา แหวกม่านไทรย้อย น้อย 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 ยามเมื่อได้ชม ม่วนใจ๋บ่น้อย กลางดงดอกสร้อย อันงาม ลุ่มน้ำปิง แม่ระมิงค์เขตคาม เมืองบุญเมืองธรรม แต๊เนอ ก็จะซ้ำน้อยๆ น้อยๆ นะครับเนาะ ก็จะจบเพลงนะครับ ต่อไปเอาเท้า เริ่มนะ จะเป็นดั้นเมฆ สอดสร้อย หนึ่ง สอดสร้อย สอง สอดสร้อย สาม สอดสร้อย สี่ พร้อม บิดบัวบาน ย่อยก หนึ่ง บิดบัวบาน ย่อยก สอง พรหม ย่อยก สาม พญาครุฑบิน ย่อยก สี่ ผาลา ย่อยก หนึ่ง ย่อยก สอง ย่อยก สาม ย่อยก สี่ พรหมสี่หน้า ย่อยก หนึ่ง พญาครุฑบิน ย่อยก สอง ผาลา ย่อยก สาม ย่อยก สี่ ย่อยก ห้า ย่อยก หก ตากไหม ย่อยก หนึ่ง ย่อยก สอง ย่อยก สาม ย่อยก สี่ ผาลาเพียงไหล่พันตัว ปึ๊ก หมุน ซ้าย พยายามดับหายใจเข้าซ้าย สอดสร้อยมาลาหนึ่ง สอดสร้อยมาลาสอง สอดสร้อยมาลาสาม สอดสร้อยมาลาสี่ ต่อไป บัวชูฝักหนึ่ง ยอดนางระเวงสอง หมุนเลย ยอดตองสาม สี่ บังสุริยา ต่อไปเป็นซักผ้า บิดผ้า ซักผ้า บิดผ้า มันก็จะมาซ้ำอีกเนาะ มันก็น้อยน้อย แล้วก็มีสอดสร้อย สอดสร้อยนะครับ เอาพร้อมนะ ทวนอีกหนึ่งรอบ แล้วเดี๋ยวเข้าบทเพลงหนึ่งรอบ พร้อม บิดบัวบาน ดั้นเมฆ เพลงขึ้น ไปเป็นสอดสร้อย น้อย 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 อ้าว พวงดอกไม้ เบ่งบานหลากสี ดอกสารภี จุ่มปี๋กาบซ้อน กุหลาบราตรี มาลีหอมอ่อน ดอกมะลิซ้อน ดอกคูระหง เอื้องผึ้งเอื้องแซะ บานอยู่ในดง ดอกบัวระวง ก๋าหลงจ๊างน้าว น้อย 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 จ๊างแดงต๋ายเหิน เอื้องเงินดอกเป้า ตะเคียนดู่แงะ เอื้องแซะ เอื้องสา ผึ้งปู้มิ้น บินสอดไปมา สอดสร้อยมาลา แหวกม่านไทรย้อย น้อย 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 ยามเมื่อได้ชม ม่วนใจ๋บ่น้อย กลางดงดอกสร้อย อันงาม ลุ่มน้ำปิง แม่ระมิงค์เขตคาม เมืองบุญเมืองธรรม แต๊ละเนอ น้อย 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 ก็จบเพลง มาครับดนตรี ครับ สวัสดีครับท่าน ผอ. ครับผม
ดอกไม้เบ่งบานหลายสี ดอกสารปี จุ่มปี๋กาบซ้อน กุหลาบราตรี มาลีหอมอ่อน ดอกมะลิซ้อน ดอกพู่ระหง เอื้องผึ้งเอื้องแซะ บานอยู่ในดง ดอกบัวระวง ก๋าหลงจ๊างน้าว จ๊างแดงต๋ายเหิน เอื้องเงินดอกเป้า ตะเคียนดู่แงะ เอื้องแซะ เอื้องสา ผึ้งปู้มิ้น บินสอดไปมา สอดสร้อยมาลา แหวกม่านไทรย้อย ยามเมื่อได้ชม ม่วนใจ๋บ่น้อย แดนดงดอกสร้อย อันงาม ลุ่มน้ำปิงแม่ระมิงค์ เขตคาม เมืองบุญเมืองธรรม แต๊เนอ ดอกไม้เบ่งบานหลายสี ดอกสารภี จุ่มปี๋กาบซ้อน กุหลาบราตรี มาลีหอมอ่อน ดอกมะลิซ้อน ดอกพู่ระหง เอื้องผึ้งเอื้องแซะ บานอยู่ในดง ดอกบัวระวง ก๋าหลงจ๊างน้าว จ๊างแดงต๋ายเหิน เอื้องเงินดอกเป้า ตะเคียนดู่แงะ เอื้องแซะ เอื้องสา ผึ้งปู้มิ้น บินสอดไปมา สอดสร้อยมาลา แหวกม่านไทรย้อย ยามเมื่อได้ชม ม่วนใจ๋บ่น้อย แดนดงดอกสร้อย อันงาม ลุ่มน้ำปิงแม่ระมิงค์ เขตคาม เมืองบุญเมืองธรรม แต๊เนอ
ดีมาก